สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นำท่านเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอประจำวันพุธนี้นะครับ บ่ายโมง 50 นาทีพบกันที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 ครับ แล้วก็วันนี้ พาท่านมาที่ศูนย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลสุขุมวิทครับ เพราะเหตุที่ว่ามีผู้ป่วยนะครับเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ในขณะที่มีวัยเพียง 34 ปีเป็นสุภาพสตรีนะครับ ผู้ป่วยท่านนี้ซึ่งก็ได้รับการตรวจวินิจฉัยแล้วก็บำบัดรักษาเป็นที่เรียบร้อยเพียงแต่ว่า ให้ได้ให้การสนับสนุน กับรายการอุ่นใจใกล้หมอเป็น case study นำไปติดตามกันเพื่อจะได้ระวังเอาไว้สำหรับโรคระบบทางเดินอาหารและตับนะครับซึ่งก็คือมะเร็งมันเข้าไป เพ่นพ่านอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้เกิดอาการเกิดอะไรต่างๆหลายๆอย่างที่คุณหมอจะมาอธิบายให้ฟังแล้วก็คนไข้ก็จะให้ข้อมูลกับเราซึ่งได้รับการร่วมมืออย่างดีตรงนี้ต้องขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับคุณอรุณีไปติดตามคุณอรุณีถ่ายทอดเรื่องนี้กันก่อนเลยครับ
จริงๆ นอกจากถ่ายเป็นสีดำไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นคนท้องผูกมากตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เรื่องท้องผูกอะไม่เคยมาหาหมอมาก่อน เพราะว่ามันดูเป็นปกติสำหรับเราอะอาการผิดปกติที่ทำให้มาหาหมออะคือถ่ายเป็นสีดำก็เลยมาหาคุณหมอแกก็คลำท้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีดูลำไส้อะไรอย่างเงี้ยว่ามันน่าจะมีแผลมีอะไรไหมซึ่งวันนั้นนะไม่เจออะไรทุกอย่างปกติ แกก็เลยแนะนำให้ลองส่องกล้องดู ตอนแรกหมอเปิดรูปกระเพาะให้ดูก่อนเนาะที่แกแบบส่องแล้วแกก็ถ่ายรูปมาตัวกระเพาะเหมือนมีแผลเล็กๆ แต่แกบอกว่าอันนี้ปกติมนุษย์ออฟฟิศมีทุกคน พอเปิดรูปลำไส้มาก็คือมันเห็นเลยว่ามันมีก้อนเนื้อที่พื้นผิวแตกต่างจากผนังลำไส้สีลำไส้ปกติเลย มันดูเหวอะหวะพอสมควรเป็นก้อนเนื้อที่แบบอยู่ในลำไส้เลย แล้วก็ยาวประมาณ 7 เซนหลังจากนั้นก็ส่งไปทำ CT สแกนต่อ จริงๆทำวันที่เข้ามาฟังผลเลย ก็คือหมอเหมือนอยากให้ทำ CT สแกนเลย เพื่อดูว่ามีจุดอื่นไหมลามไหม พอหลังจาก admit วันที่ทำ CT สแกนวันนั้นเนาะก็คือมีหมอสันเข้ามาคุยด้วยเลยหลังจากผล CT สแกนออกวาดรูปลำไส้เราก่อนเลยแล้วก็แบบแกจะผ่าแกจะผ่าตัดแล้วก็ต่อมันใหม่มันอยู่ตรงบริเวณนี้อะไรเงี้ยคือแกอธิบายชัดมาก สิ่งที่ต้องทำถ้าจะให้ฟื้นตัวเร็วละเอียดมากจริงๆหลังจากคุยกับอาจารย์หมอก็คือคลายกังวลไปเยอะค่ะเราเลือกมาโรงพยาบาลนี้ตลอดอยู่แล้วมาหาเป็นคนไข้นอกตลอดเป็นหวัดเป็นอะไรก็มาที่นี่แต่ว่าการผ่าตัดใหญ่ครั้งนี้เรารู้สึกว่า environment ของโรงพยาบาลที่ดีมันทำให้เราฟื้นตัวได้ไว มากๆคิดไม่ผิดที่เลือกโรงพยาบาลนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพยาบาลทุกคนวันนั้นนะคะพูดกับทุกคนจริงๆว่าถ้าไม่ได้คุณพยาบาลวันนั้นคือเราต้องไม่ฟื้นตัวไวขนาดนี้แน่ๆก็เลยรู้สึกโชคดีเหมือนกันที่เลือกโรงพยาบาลนี้ในการแบบผ่าตัดที่มีผลกับชีวิตเราขนาดนี้ค่ะ
ถ้าฟังจากที่คุณอรุณีอธิบายมาเนี่ยนะครับถ่ายทอดมาให้ทราบเลยว่ามันมีอะไรผิดปกติในลักษณะนี้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าการตรวจสุขภาพเป็นเรื่องจำเป็นครับแม้ว่าอายุจะยังไม่มากแต่ถ้าหากว่ามีประวัติหรือมีสิ่ง ที่บ่งชี้อย่างอื่นๆมาร่วมด้วยเนี่ยก็มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวคุณหมอจะมาอธิบายให้ฟังในเบรกที่2ตอนนี้อุ่นใจใกล้หมอขอพักสักครู่เดียวครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2นะครับก็ยังเป็นกรณีของผู้ป่วยอายุยังน้อยนะครับแต่มาเจอปัญหามะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ยังไงตรงนี้ก็มีคำตอบจากคุณหมอกร เลิศพิภพเมธานะครับซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านอายุรกรรมโรคระบบทางเดินอาหารและตับประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับคนไข้รายนี้เนี่ยที่จริงแล้วก็อายุแค่30ต้นๆแต่เกิดมาเจอปัญหาว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เจอบ่อยไหม
ครับ อืม คือจริงๆแล้วผู้ป่วยอายุน้อยนะครับในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเจอไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าในข้อมูลปัจจุบันน่ะ10-20 ปีที่ผ่านมาอุบัติการณ์ของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในคนอายุน้อยเนี่ยก็คือน้อยกว่า 45-50 ปีเนี่ยเจอมากขึ้นเรื่อยๆคือในผู้ป่วยรายนี้ครับเขามาด้วยอาการเรื่องของปวดท้องมีท้องผูกสลับเสียรู้สึกเหมือนปวดหน่วงๆอยากจะถ่ายแต่ว่าถ่ายไม่ออกแล้วก็มีถ่ายอุจจาระดำจริงๆอาการที่ดูว่าเหมือนเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่ามันอาจจะมีการอุดตันเล็กๆน้อยๆของลำไส้เลยพิจารณาคุยกับผู้ป่วยว่าเราควรจะต้องตรวจละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่แต่พอเขามี
ครับ
red flag sign มีอาการสัญญาณอันตรายต่างๆแบบนี้ก็ควรจะต้องตรวจละเอียดเพิ่มเติมตอนนั้นก็เลยแนะนำให้ผู้ป่วยทำส่องกล้องลำไส้ใหญ่ก็คือสอดกล้องตัวเท่าปากกาเนี่ยครับ
ครับ
กล้องมันจะเป็นเหมือนท่อยาวๆที่มันค่อนข้างจะไม่ได้แข็งมากเนาะค่อนข้างนิ่ม
ครับครับ ครับ
สอดเข้าทางทวารหนักแล้วก็ดูตลอดลำไส้ใหญ่อย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะครับข้อดีของมันก็คือมันจะเห็นตลอดหมดเลยในลำไส้ว่าเอ๊ะสรุปผู้ป่วยเป็นลำไส้อักเสบหรือเปล่าหรือว่ามีติ่งเนื้อมีเนื้องอกไหม
ครับ
ก็คือแม่นยำที่สุดแล้วข้อดีที่2ก็คือถ้าเราเจอรอยโรคเราก็หยิบชิ้นเนื้อไปตรวจได้เลยผู้ป่วยรายนี้เราเจอโทษนะครับคล้ายๆกับในโมเดลนี้เลยคือเราเจอตัวเนื้องอกมะเร็งอยู่ตรงบริเวณลำไส้ใหญ่ด้านซ้ายถามว่ามันเริ่มอุดตันหรือยังบางส่วนยังไม่ได้ 100% คือยังมีทางให้อุจจาระผ่านประมาณ 50-60% แต่ว่าก็เจอเป็นลักษณะก้อนที่มันค่อนข้างกินเส้นรอบวงพอสมควรแล้วก็แนะนำให้ไป ผ่าตัดต่อเพื่อที่จะยกเอาก้อนออก เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยก้อนมันอาจจะโตมากขึ้น สุดท้ายแล้วอาจจะเกิดลำไส้อุดตันได้เลยส่งปรึกษาทางคุณหมอศัลยแพทย์นะครับโดยเฉพาะทางด้านลำไส้นะครับคุณหมอแกก็พิจารณาผ่าตัดเป็นผ่าตัดส่องกล้องเหมือนกัน ผลการผ่าตัดก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดี การผ่าตัดส่องกล้องมันดีตรงที่ว่าหนึ่งก็คือพักฟื้นน้อยเพราะว่าแผลเล็ก
แผลเล็กเสียเลือดน้อยด้วย
แล้วก็ ใช่เสียเลือดน้อย แล้วก็ความเจ็บก็จะน้อยกว่าเจ็บแผลก็จะน้อยกว่า จริงๆ ผู้ป่วยรายนี้พอผ่าตัดส่องกล้องยกก้อนออกไปเสร็จ 1-2 อาทิตย์รวมที่โรงพยาบาลกับพักฟื้นที่บ้านก็ปกติแล้วรอแผลทุกอย่างติดสนิทดีประมาณ 4 สัปดาห์ผู้ป่วยก็มาพบคุณหมออายุรแพทย์ทางด้านเคมีบำบัดเพื่อพิจารณาและเคมีบำบัดต่ออยากจะฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะครับในแง่ของการตรวจคัดกรองเรื่องของติ่งเนื้อแล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับก็จริงๆแล้วปัจจุบันในการคัดกรองเนี่ยเราจะแบ่งผู้ป่วยเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงปกติ กลุ่มนี้เราสามารถเริ่มตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ติ่งเนื้อได้ตั้งแต่อายุ 45 ปีแล้ว แต่อีกกลุ่มนึงที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยความเสี่ยงสูง เช่นอะไรบ้าง มีคนในครอบครัวญาติสายตรงลำดับที่1นะครับ เช่นพ่อแม่พี่น้องเป็นเรื่องของติ่งเนื้อหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรัง หรือที่เรียกว่ากลุ่ม inflammatory bowel disease นะครับ พวกนี้ความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้จะมากขึ้น กลุ่มที่3คนที่เคยฉายแสงทางด้านอุ้งเชิงกรานหรือว่าในช่องท้องมาก่อน พวกนี้ก็มีความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่มากขึ้น กลุ่มที่เป็นความเสี่ยงสูงแบบนี้ครับแนะนำว่าควรจะต้องมาตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ตั้งแต่ที่อายุเนิ่นๆ 40 ปีหรือเร็วกว่านั้น ไม่จำเป็นต้องส่องกล้องอย่างเดียวก็ได้ เก็บอุจจาระก็ได้ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วก็ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ แต่ว่าการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างแม่นยำที่สุดแล้ว แล้วก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจได้เลย ใช่ครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะครับว่าคุณหมอกรนี่ให้ข้อมูลที่ครอบคลุมโดยที่เหมือนกับว่า ผู้ที่ยังอายุไม่มากนะครับก็ควรจะอย่าวางใจแต่สำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะถึงวัยนะครับ50 up อะไรขึ้นนี้ยิ่ง 7 up นะ <laughs> ยิ่งก็ต้องระวังในเรื่องของมะเร็งลำไส้เพราะว่าอาจจะมายืดยาวแล้วมันเพราะมันพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะยากในการที่จะรักษาอย่างที่หมอกรท่านได้ให้ข้อมูลตรงนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ได้กรุณาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมของเรา
ได้ครับ
ก็เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์อธิบายเนี่ยมีประโยชน์มหาศาลวันนี้2คนนะครับต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเวลาของเราหมดแต่เพียงเท่านี้ติดตามอุ่นใจใกล้หมอได้ใหม่ในวันพุธต่อไปนะครับโรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีข้อมูลที่มีเนื้อหาสาระน่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์ให้ติดตามเช่นเคยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ